สวัสดีค่ะ คนไทบ้าน ชาแนล นะคะ มื้อนี้สิพามาซื้อดอกไม้เด้อค่ะเด้อ เบิ่งสวนดอกไม้ค่ะ เนี่ยติดป้ายราคาไว้เรียบร้อยค่ะ มีหอดดอกดาวเรืองบ้านเฮาเด้ค่ะ แล้วก็ดอก ดอกอะไรนะบี
ดอกบานชื่น
ดอกบานชื่นค่ะ ยังงามเลย ดอกบานชื่นแต่บ้านเป็นดอก ดอกไม้หลายๆเด้ค่ะ เขาสิเฮ็ดแบบนี้ไว้ค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาปลูกเองนะ อันมันบ่อัน มันบ่ทันแหมค่ะ เพราะว่ากลางคืนมันหนาว มันต้องใส่ระบบนี่ มันสิ ใหญ่เพิ่นมีอยู่สอง สองโรง ทั้งหมดเขามีสามโรงแต่เพิ่นปลูกสองโรงแหมค่ะ มาอุดหนุนพี่คนไทยกันแหละค่ะ ขยันขยันผู้น้อยๆขยันขยันดอกค่ะ คนไทยบ้านชาแนลก็อยากขยันคือเพิ่นล่ะค่ะ แต่ว่าบ่มีที่เพิ่นที่เพิ่นหลาย บ่ นี่แปลกๆเด้ค่ะบ่เคยเห็นก็ได้เห็นเด้ค่ะ มีต้นมะเขือเทศพร้อมค่ะที่เพิ่นปลูกขาย มีสุอย่างแต่คนไทยบ้านชาแนลสิซื้ออยู่ ต้นหยังนอ ต้นมะระ ขี้นกบ้านเฮานั่นแหมค่ะ ไงทางโน้น กับสิซื้อพริกไปลองเบิ่งเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ดอก งามงามดอกแดงๆไม่เอาเหรอเธอ
ไหน
น่ะ
อุ้ย แดงสดแท้
มีทั้งแดงทั้งม่วง สีม่วงกับสีแดงนั่นพันธุ์เดียวกันเด้จ้ะ กับม่วงอันอ่อนๆกับขาวๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยชมพูก็มีเนี่ย ชมพูกับพันธุ์เดียวกันเลยค่ะ ดอกอะไรดำๆน่ะ
เนี่ยจับเลือกไม่ถูก
เออเย่จัดเลย <laughs> ขยันคักหลายคักหลายเนี่ย โอ้ยเห็นปะค่ะ แล้วว่าไงไก่นึกว่ามันเป็นดอกไม้เลยเด้ค่ะเนี่ยม่วงๆนี่ค่ะ ยายเพิ่นกระปลูกหลายหลาย ปิดราคาไว้เนาะค่ะเนาะ มันหลายโพดมันเลือกบ่ถูก
สีมากมากละสีมากสีอะไรก็สี
มันมากสูสีได้นี่
สีเขาย่างละต้นสี เอาย่างละต้นละต้นจ้า
เห็นปะ
ไป
ถูกไม่แพงกับสีแดงไว้ก่อนนั่นแหล้วเนาะ
ลงให้แน่พูดว่าเป็น
อันนั้นม่วงๆจะมีดอกอันนั้นเหมือนผีเสื้อนะก็สวยนะ โอ้ยขยันนะคะขยันเนี่ยขยันปลูกสู่ดอกอรวดเงือดไหล อันนั้นก็สวยอันโลกนั่นก็มีตั้งแต่อันนั้นเนาะ
โอ้มันก็ต้อง
มีแต่ดอกไม้ก็สวยคือกัน
ดอกมันก็ต้องเอาไปให้มันหน่อยจังไดล่ะ
หอยๆอยู่ก็มี
เอาแต่ละช่วงมันบ่คือกันอันนี้มันปลูกลาปลูกลา
ปลูกลาพะนะ
อันนี้ปลูกลาอันนี้ปลูกก้อนมันเป็นเดือนมีนาพุ่น
อ๋อ
อันนี้เมษา
อืม
ปลูกไปตามนี้
อืม
อันนี้พันธุ์ใหม่นี่แต่ว่ามันเป็นยังไงบุมันถือแดดมันแดดหลายๆสีมันสิจืด
อ๋อ
ที่จริงสีมันสีเข้มหลายมันสีขาวหน่อยมันสีขาวหน่อยๆ
อืม หายก็ถุงลาเวน
แดดมันก็แบบ
ลาเวนเดอร์มัน
เฮ็ดให้สี
สีจืด
เฮ็ดให้สีดอกไม้นี่จังขาวนี่แหละมัน แดดหลายมันก็เป็น
อ่า แต่ว่าหดน้ำก็ดีดีทันสมัยคัก
ไป โอ้ยเขาเจ้ายังทันสมัยก็เฮาอีก
เต้อันนี้ก็ทันสมัยได้จ้ะเนี่ยนะหดน้ำแบบเนี้ย
เฮาอยู่ทัน โอ้ทันสมัยซ้ำเขาเจ้าเลยนี่
อืม อืม
เพราะว่ามันหนาหนาวเขาต้องขี้เกียจมันต้องรื้อออกใช่ไหม
อ๋อ
หนาหนาวมันต้องรื้อออกเขาเจ้าเฮ็ดประจำเขาเจ้าก็ต้องนี่เขาเจ้าเปิดก๊อกเพื่อเดียวเขาเจ้าหดไปเลย
เออ
เฮาบ่ปานนั่นเอาแบบ ให้มันได้เฮ็ดแน่ ให้มันได้จับ
อุ้ยแกขยันก็ดอกเวลา ก็ดีก็ยือซื้อเนาะเอ้ยเนาะ
อยู่ซื่อๆก็อยู่คือกันนั่นล่ะ
อืม ขยันขยัน
อันนี้ใส่นั่น
อยู่อันโยสมาจ้ะ โอสมานี่ใกล้ๆนี่
ไม่อยู่โดนบ่บ่ หลายปีบ่
กี่ปีแล้ว
ห้าห้าปีแล้วจ้ะ
ห้าปี
ป้าดจะโดนตัวนี้
อืม
โอ้ยบ่รู้จักไผดอกหลายดอกอยู่หั่น
หนูคือกันนะจ้า
บ่มีไปไผดอกอยู่แต่ในนี่ล่ะอยู่หม้องนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะผู้ใดมาก็เห็นผู้ใดบ่มาก็บ่เห็นกันว่า
ข่อยกับมานี่สามเที่ยวเด้กับบ้านเจ้า
จังว่านั่นแหล้วก็ดีเจ้าได้มาก็เป็นปีละเทื่อ
<laughs> ปีละเที่ย
ปีละเทื่อเจอกันแล้วโอ้ยโยสังมาบ่ไกลไปแล้วเดือนกรกฎาคมเฮ็ดบุญพากันมาเลยเด้อบุญ
อ๋อ
บุญเงินประบัติปฏิบัติธรรมนั่นล่ะ
อ๋อ
ทำนั่นล่ะโน่นอยู่ตรงอันเช่าสถานที่อยู่อัน
อันเพิ่นให้น้ำได้จ้ะแบบนี้เห็นบ่ เพิ่นตั้งอัน
มองกัน
ค่ะ
ที่ตรงที่หนูทำงานหกวันเนี่ย
เพิ่นตั้งเพิ่นเพิ่นตั้งกระถางแบบนี้ค่ะแล้วพื้นนั่นเนี่ยค่ะ
มาถึงวันเด
เพิ่นเอาน้ำใส่พื้นเราให้มันดูดกิน
ที่แปดที่เก้าที่สิบศุกร์เสาร์อาทิตย์นั่น
ใต้อันนี้ได้จ้ะ เนี่ย
หนูหยุดแต่วันอาทิตย์
ใต้ใต้ใต้พื้นเนี่ยค่ะ
วันอาทิตย์ก็ได้มาใส่บาตรตอนเช้า
เอาน้ำใส่นี่เลยนี่ค่ะ นี่ดี
วันอาทิตย์ตอนเช้ามาใส่บาตรเพราะถ้าก็
บ่ได้บ่ได้หดดอกเลยเด้ค่ะ
เลิกงานกี่โมงวันเสาร์ถ้าเลิกงานวันเสาร์ฮะ
ดีคักค่ะ อืม
จันทร์ถึงศุกร์
เดี๋ยวคนไทยบ้าน Channel สิพาไปเบิ่งอัน
ทำอยู่ไหนอยู่ไกลไหมอยู่สยาม
ทำ
ต้นพริกต้นอันนั้นนำเด้ค่ะ
ทำวิเกน
ก็อีกไอ้
บอกว่าถ้าว่างกับมาก็ได้วันเสาร์ก็มา
หม่องหนึ่งนำค่ะ
เนี่ยแกหยุดเสาร์อาทิตย์
ปฏิบัติ
โลงหนึ่ง
ว่าง
เสาร์อาทิตย์ศุกร์วันศุกร์วันศุกร์ไม่เป็นไรแต่วันเสาร์ถ้าจะมาปฏิบัติธรรมก็มาวันศุกร์ตอน
จ้ะ
อ๋อปฏิบัติธรรม
เย็นๆนั่นแหละปฏิบัติธรรมสองคืน
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็อาทิตย์ก็ออกแล้วศุกร์เสาร์ก็อยู่แค่สองคืน เอาก็ชวนกันละเนาะเดี๋ยวเอาคนก็บ่ชวนบอกสิว่า
อืม
ชวนมาเบิดเลยล่ะ บ่ว่าง งานมันบ่ว่างหรอกงานงานแต่ละคนเนาะ
จ้ะ
นี่ก็ยังบ่งานบ่แล้วเด้อนี้ไหนก็ปิดเป็น
อันนี้อันนี้คือทั้งกระถางร้อยห้าสิบนะคะ
จ้า
มาละค่ะนี่เป็นส่วนของโรงที่สองของเพิ่นเด้อค่ะเนี่ยค่ะ โรงที่สองของเอื้อยเพิ่น เพิ่นมีสามโรงติดกันแต่เพิ่นปลูกสองโรงแบบโรงกลางเพิ่นบ่ได้ปลูกไหมค่ะ มีหอดแบบหอยเด้ค่ะเห็นบ่ เพิ่นหอยเต็มอยู่เพิ่นว่าโรงนี่เพิ่นปลูกก่อน เพิ่นเปิดเพิ่นปลูกเดือนหกเพิ่นว่าโรงนี่ โรงที่เขาลงก่อนนะคะเพิ่นเพิ่นปลูกเดือนห้า เดือนเมษา แต่ว่าคนไทยบ้าน ชาแนลบ่มีหม่องปลูกคนไทยบ้าน ชาแนลก็สิแนวใดก็คือนี่ค่ะ เต้วเร็ว ผักใส่ค่ะสิไปปลูกใส่กระถาง แล้วก็พริกต้นหนึ่งสิปลูกใส่กระถาง ใบกะเพรา หลายต้นอยู่ค่ะเนี่ย สิไปปลูกใส่กระถางลองเบิ่งงามๆก็สิแยกออกก็สิแบ่งน้องๆเพิ่นเนี่ยค่ะ พริกถ้าสมมุติเฮายังหว่านกล้าอยู่ช่วงนี้ถ้าเฮาบ่มีโรงแบบนี้ค่ะมันบ่ทันกินมันก็ตามเดือนคือบ้านเฮาปลูกล่ะค่ะ ก็เลยเพิ่นปลูกไว้แล้วมันแตกไว้แล้วสิลองเบิ่งว่าสิได้กินหน่วยบ่ถ้าได้กินหน่วยปีหน้าก็สิ มามามาอาจสิมาซื้ออีกจังซี่ค่ะ สามต้นร้อย คนไทยบ้าน ชาแนลเอาสาม สามอัน อันมีผักอีตูนำแต่คนไทยบ้าน ชาแนล บ่เอาค่ะเพราะอีตูอั่นหว่านสามรอบบ่เกิดเด้ค่ะส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เกิดเด้ค่ะ อากาศมันหนาวยามมื้อคืนแหมค่ะ งามงาม หายก่อน ทุ่ง อีหยังก็ลาเวนเดอร์ติหึ ห้อยเต็มอยู่พุ่นผู้ผู้ผู้หนึ่งพุ่นผู้มานํกันว่ะ ฮ้อนฮ้อนค่ะเนี่ย แต่ยามมื้อคืนมันหนาวเห็นบ่คะ งามคักงามแน่ เพิ่นปลูกประมาณแบบ อันซี่ซี่ถ้าเป็น ฝรั่งน่ะเขาสิมักจังซี่แหมค่ะเพิ่นก็เลยปลูกหลายเพิ่นก็สิขายราคาไล่เลี่ยกับ กับห้างนะคะ อาจจะถือกับห้างนิดนิดหน่อยจังซี้คนเขาก็มาเหมาจังซี้แหมค่ะ ชนิดนี้ปลูกหลายกว่าหมู่ใช่ไหมชนิดนี้ปลูกเยอะกว่าเพื่อนเนาะ แสดงว่าฝรั่งชอบ อย่างอื่นเพิ่นปลูกกันอย่างละประมาณสิบกว่าต้นนี่แหละค่ะสิบยี่สิบต้นอะ อย่างอื่นนะคะ เนี่ยจังซี้ดอกอีหยังบุนี่ค่ะ เห็นปะ นี่ค่ะเป็นดอก เพิ่นก็ปลูกเป็นแถวจังซี้ค่ะมันบานเป็นดอก ต้นละห้าสิบ โซมาดาลี่เขาปะ ต้นหานหยังบุ เห็นบ่คะ ต้นอันเดียวกันกับอันแดงๆอันที่ฟังที่ยาวๆนี่แหละค่ะ เพิ่นปลูกหลายเห็นบ่มันมีหลายสี มันเป็นดอกไม้ที่ว่า มันตายยากพร้อมเด้ค่ะฝรั่งมักฝรั่งเพิ่นมักปลูกเห็นบ่ อันเดียวกันมาเด้ค่ะแต่เป็นคนละสีซื่อพุ่นน่ะยาวไปฮอดพุ่นน่ะค่ะ โอ้ย อันแดงๆช้ำๆเอาแล้วเหรอ สวยอยู่นั่นน่ะ แต่นี่แดงสด ชนิดเดียวกันนี่ค่ะนี่ ชนิดเดียวกัน แค่มันมีหลายสีซื่อเห็นปะสีนี้ก็สีนี้ก็สวยนะ เอายัง
เอาไปต้นนึง
แล้วสีเนี้ย
สีนี้เอาอันนี้แทน
ทางนี้เหรอ
อืม
มันแดงแดงช้ำไม่สวยเหรอ
ไม่รู้ อันนี้สดดี
แต่ อืมอันนี้มันสดดีมันแดงแดงแป่น เห็นปะ มันแดงคนละอย่างเนาะ เห็นไหมมันใกล้เคียงกัน แต่นี่สีนี้สวย
สีชมพูก็สวย
เออสี ไหน
อืม
เนี่ย ต้นอะไรต้นนี้เหรอชมพูคนละอย่างกับตัวนั้น
อืม
เห็นปะ
น่าสวยนะมองไกล
เอออันนี้ก็สวย ชนิดนี้ กับชนิดชนิดนี้ชนิดเดียวกันค่ะ เพิ่นก็สิเฮ็ดปลาป่นไว้ อันนี้มันมันผสมอย่างเงี้ยทำไมไม่ซื้อไม่ซื้อแบบนี้ โอ้ย เนาะ <laughs> พ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องปัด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  บอกน้องเพิ่นว่าคือบ่ซื้อแบบนี้พะค่ะมีหลายสี เบิ่งได้อค่ะ เก็บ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  เงินเงินเงินโอ้ยโอ้ย
ก็สวยอยู่นะ
โอ้ย สวยสวยสวย สวยสวยแต่เบิ่งราคาด้วยค่ะสวยสวยค่ะ สีร้อยอยู่แล้ว
ก็เท่ากับสองต้นไง ก็
สามเท่ากับสามต้นสามสี่
อืม แล้วมันก็ถูกอยู่นะ เอ้านั่นต้นเดียวสี่สิบเก้าเห็นไหม
เออต้นเดียวสี่สิบเก้า
เออนี่ต้องได้ทั้งสามสี
แต่แต่มันก็สวยนะเหมือนเขาทำช่ออะไรช่อดอกไม้นะ นะคะ นี่เย่เป็นเฮ็ดไว้เนี่ยค่ะต้นเดียว ต้นเดียวสี่สิบเก้า แต่ว่าอันที่เพิ่นร่วมกันไว้เนี่ยค่ะ ทางหนึ่ง แปดสิบเก้า
งามอยู่ดี
มีฮอดอันคุณนายตื่นสายเด้ค่ะคุณนายตื่นสายมันบ่ทันท่านดอกบ่ค่อยงามก็เลยบ่คนไทบ้าน Channel ก็เลยบ่ถ่ายเบิ่งอยู่ทางพุ่นน่ะค่ะ แล้วก็ดอกบาน บานชื่นใช่ไหมนั่นน่ะ บานชื่นบานชื่นฝรั่งก็สิแบบ ช่อใหญ่กว่าบ้านเฮาแหมค่ะเป็นสั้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 นแหม บ้านเฮาก็สิบ่ก็บ่ใหญ่สวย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  ยอมรับอยู่ว่าสวย เพราะว่าสีเดียวก็สี่สิบเก้าแล้วไง มันขยับได้ค่ะ ถ้าอย่างย่างตามร่องมันตามร่องสิค่ะ เอาตูดดันมันขยับได้ เพิ่นก็เฮ็ดมาตรฐานมาตรฐานดอก ยามหดน้ำก็บ่ต้องหดดอกเพิ่นบ่ให้ดอกมันโดนน้ำฉ่ำเนาะ เพิ่นก็สิมีอันอีหยังเนี่ย อีหยังนี่เฮ้ยนี่ ผ้าติคืออีหยังดอกเป็นคนๆอยู่นี่ แล้วก็เอาน้ำใส่ล้างมันแล้วก็สิเปียกมันก็สิกินน้ำ สนใจไหมล่ะ หลายๆสี <laughs> เบิ่งราคาแล้วก็ส่ายหัวล่ะค่ะ ความสวยสวยอยู่ค่ะสวยสวยค่ะอีหลี เขามาเบิ่งแล้วร้องไห้ก็ทุ่งลาเวนเดอร์
เอาสักช่อดิ
เอาเอาช่อเอาช่อสีนั้นเหรอ ไม่เอาช่อที่มีสีขาวเหรอหรือไง
สีขาวไม่มีสีแดง
สีขาวไม่มีสีแดง นี่ไงสีขาวนี่มีสีแดง
อืมก็สวย